เมื่อคืนฉันประทับใจมากนะ อยู่ด้วยกันทั้งคืน จะไม่บอกชื่อกันหน่อยเหรอ
นี่เงินค่ารถของคุณ
ฉันไม่ได้นอนกับคุณเพื่อเงินนะ
แล้วที่คุณนอนกับผู้ชายที่เจอที่คลับ คุณทำไปเพราะอะไรเหรอ อย่าบอกนะว่า คุณทำเพราะความรัก
ที่ฉันนอนกับคุณ เพราะอยากรู้จักกับคุณไง
แต่พอดีว่าผมไม่อยากรู้จักกับผู้หญิงที่ผมเพิ่งนอนด้วย อย่ายุ่งกับของผม
วันนี้คุณกลับไทยแล้วเหรอ ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ทำไมคุณถึงสักรูปผีเสื้อ เพราะมันดูไม่เหมาะกับผู้ชายเย็นชาอย่างคุณ
เพราะชื่อของผู้หญิงที่ผมรัก มีความหมายว่าผีเสื้อ
มาแล้วค่ะ ดูแลคุณสุรศักดิ์ให้ดีๆนะ
ได้ค่ะบอส
ส่วนเรื่องเครื่องดื่มเดี๋ยวจะรีบจัดการให้นะคะ เดี๋ยวดูแลเครื่องดื่มโต๊ะนี้ให้ต้องดื่ม
บอสคะ บอสคะ บอสจะไม่ให้น้องสาวเข้ามาในคลับจริงๆเหรอคะ ป่านนี้ยุงหามไปแล้ว
เขาอ่านหนังสืออยู่อย่าไปกวนเขา แล้วก็ห้ามให้เขาเข้ามาในคลับโดยเด็ดขาดนะ
อ๋อ ค่ะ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  เป็นน้องสาวผู้หญิงกลางคืน มันก็ต้องอดทนแบบนี้สินะ
เธอมาอ่านหนังสืออะไรตรงนี้
นี่นี่ชุดมัธยมเหรอ
ทำไมอ่ะ นี่จะบอกว่าตัวเองใส่ชุดนักศึกษาเลยเป็นพี่เราใช่ไหม
มันก็ควรเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอะ
แล้วนี่ทำไมมาอ่านหนังสือตรงนี้ เธอทำงานที่นี่เหรอ
ฉันมารอพี่สาว แล้วนายอะเรียนอยู่ไม่ใช่หรอ มาทำอะไรที่นี่อะหรือว่าขโมยเงินพ่อแม่มาเที่ยว
พ่อเราเป็นเจ้าของที่นี่ แม่เรามาหาพ่อ
อ๋อ โอ๊ย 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 นี่นาย บัตรแรงมันตายเลยอะเขาไม่ได้ทำอะไรนายเลยนะ เขาแค่เกาะอยู่บนไหล่นายอะ
จะโวยวายทำไมเนี่ยเธอ ก็แค่ผีเสื้อตัวเดียว
ผีเสื้อก็มีชีวิตนะ
ผีเสื้อก็คือผีเสื้อ เจ้าเอะอะโวยวายอะไรนักหนา ก็แค่แมลงตัวเดียว
อ๋อ เด็กนิสัยรวย พูดไปก็เท่านั้นแหละ ไม่เคยเห็นค่าของอะไรอยู่แล้วนี่
เดี๋ยวก่อน เธอชื่ออะไร
นาบี
ชื่อแปลกจัง แปลว่าอะไรหรอ
ผีเสื้อ
ลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่เคย。